อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนในเรื่องตัวเลขน่ารู้ และวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมานับเลขจำนวนหนึ่งถึงสิบพร้อมกับชูนิ้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย เลขหนึ่ง ชูหนึ่งนิ้วค่ะ เลขสอง ชูสองนิ้ว เลขสาม ชูสามนิ้ว เลขสี่ ชูสี่นิ้ว เลขห้า ชูห้านิ้วค่ะ เลขหก ชูหกนิ้วค่ะ เลขเจ็ด ชูเจ็ดนิ้ว เลขแปด ชูแปดนิ้วค่ะ เลขเก้า ชูเก้านิ้ว เลขสิบ ชูสิบนิ้ว เลขหนึ่ง ชูหนึ่งนิ้ว เลขสอง ชูสองนิ้ว เลขสาม ชูสามนิ้ว เลขสี่ ชูสี่นิ้วค่ะ เลขห้า ชูห้านิ้ว เลขหก ชูหกนิ้วค่ะ เลขเจ็ด ชูเจ็ดนิ้ว เลขแปด ชูแปดนิ้ว เลขเก้า ชูเก้านิ้ว เลขสิบ ชูสิบนิ้วค่ะเด็กๆ การนับเลขจำนวนหนึ่งถึงสิบพร้อมกับชูนิ้วก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆนับทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันลองไปทบทวนกันหลายๆครั้ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ วัสสลาม